สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 มีนา 2568 ครับ เช้านี้เราอยู่กันที่โรงเรือนเพาะกล้าอะโวคาโดนะครับ วันนี้เป็นวัน ได้รอบ ของการให้อาหารต้นไม้นะครับ อันนี้เราก็จะ พ่นสารนะครับ เป็นสารชีวภาพ แล้วเป็น อาหารสำหรับมื้อเช้านะครับ นี้เราก็จะให้แบบ เยอะๆหน่อยนะฮะ ให้แบบเปียกชุ่มใบเลย ครับเพื่อ ให้ต้นไม้นะครับได้ สารอาหารที่ครบถ้วนพร้อมเร่งใบเขียวนะครับ ตอนนี้หลายๆพันธุ์ก็เริ่มที่จะ ใกล้จะแตกยอดที่2แล้วครับ ช่วงนี้ก็จะให้อาหารถี่ขึ้นนะครับ 5 วันต่อครั้ง ปกติก็ 1 สัปดาห์ต่อครั้ง เพราะโดยส่วนใหญ่นะครับต้นกล้าของเรานั้นจะได้รับอาหารจากทางใบนะครับมากถึง 70% อาหารชั้นยอดของเราก็จะเน้นเรื่องของพวกอินทรีย์นะครับพวกสารสกัดจาก ธรรมชาติมีทั้งน้ำหมักและฮอร์โมนมากมายนะครับที่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะครับเร่งการแตกยอดโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเน้นสารอินทรีย์เป็นหลักนะครับส่วนสารเคมีนะครับ เราแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยโดยเฉพาะ ยากำจัดเชื้อราทางใบนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่ ต้นกล้าของสวนเรานะครับมีภูมิคุ้มกันโรคอยู่ในตัว 3 ปัจจัยนะครับที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตแตกยอดสวยอันดับที่ 1 ก็คือเรื่องของความชื้นนะครับ ความชื้นในดินนะครับต้องมีค่าที่ปกติคือไม่แห้งเกินแล้วก็ไม่ชื้นแฉะจนเกินไป อันที่ 2 คือแสงแดดนะครับแสงแดดสำหรับต้นไม้ปลูกใหม่นะครับต้องไม่ เยอะจนเกินไปนะครับสักประมาณ 50-60% เพราะต้นไม้ปลูกใหม่เนี่ยรากยังไม่ลึกนะครับสารอาหารยังส่งขึ้นไปได้ไม่สม่ำเสมออาจจะทำให้ใบไหม้แสงแดดที่เหมาะพอดีพอดีนะครับจะทำให้ต้นไม้ปรับตัวได้ดีกว่า อันที่ 3 ก็คืออาหารพืชนะครับหรือในทางศัพท์เคมีเขาเรียกปุ๋ยเนี่ยแหละครับ อาหารพืชนั้นมีได้จากธรรมชาตินะครับหรือจากเคมีสังเคราะห์แต่ก็ต้องใช้ร่วมกันนะครับใช้อินทรีย์ยืนเป็นหลักไว้นะครับส่วนเคมีนั้นเราก็เอามาเสริมเป็นตัวรองทำไมต้องอินทรีย์เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันจะช่วยรักษาสภาพพื้นดินสภาพสิ่งแวดล้อมไม่ให้เสื่อมโทรมเร็วอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการเกษตรมือใหม่นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะปลูกอะโวคาโดเป็นอาชีพหรือจะปลูกไว้ทานเองนะครับก็ สามารถศึกษาข้อมูลพื้นฐาน เพื่อจะได้มีแนวทางและการเริ่มต้นที่ดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปก่อนนะครับผม